มาอยู่กับช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้
ของ เอาน้ำบ่ เติมน้ำตี
สามารถเทมาที่ฟีดได้อีกสักแก้วอยู่ เดี๋ยว
ได้ ได้ครับ
ให้คุณกีเสร็จก่อน อร่อยนะ อร่อยแต่ของเจ้าของอะ
โอ้ย
ว่าไปแล้วก็ติดนะ โอ้
โอ้โห นี่หรือบางกอก คุณดัชนีอย่าทำแกงหกเด้อ
จ้า จะเคียมๆ ค่อยๆ ว่า ไว้ใจไม่ได้นะ
ไว้ใจไม่ได้เด้อ ฮ้อนนะเด้อ
ไม่ใช่ ไว้ใจไม่ได้เรื่องทำหกนี่ ทำหกประจำ
นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ส้มตำ คุณดัชนีใช้จานค่ะ ส้มตำ
พี่กีกำลังเอามา
ใช้ฮอตบริหาร วานฮอตคุณบริหารได้ยายจำลองนะเนาะ
คุณบริหาร
คุณบริหาร วานให้คุณบริหารหาข้าวให้ยายกิน อาการหนักค่ะ คนใจดีเนาะ ใครๆ ก็อยากวานนะ
เออ อยากให้วานค่ะ
อยากให้วานเนาะ
เขาพูดด้วยคุยด้วยแสดงว่าเขารักนะ
แม่น
ใช่ไหม
แม่น
ถ้าเขาไม่พูดด้วยเรื่อยๆ นางสะลืออยู่นี่ เขาบ่ฮักเขาเด้
เขาบ่ฮักได้ เขาบ่ให้เป็นลูกสะใภ้บ้านกกอกพร้อม
มีบ่ล่ะจะคน
คันเว้าเพิ่นแฮงฮึดเจอ โอ้
รุ่นนี้มีไหมอะ รุ่นนี้มีไหมคะ ลูกสะใภ้
คันเว้าแน่ เพิ่นน่ะอยากเป็นลูกสะใภ้บ้านกกอก มันสิไหวบ่น้อ
เอาจักคู่สองคู่ก็สิบ่คืออยู่บ่
<laughs> ตายแล้วบัดนี้ แกงหน่อไม้แล้วก็ส้มตำแล้วก็ผักอะไรอะ
ส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยนค่ะ
มะฮุ่ง
มา
ระวัง
พี่กีตำเองบอก
ตำเองครับ
ป้าเจ้าคือคักแท้
มักแบบใดก็ตำเอาโลดฉันตัว
ไม่ชอบมันแล้วอันนี้นะ
สมัยก่อนตอนที่ยายตำส้มตำก็ตำส้มตำแม่ มาตำเอาโลด แม่บอก มาตำเอาโลด อยากได้แซ่บ อยากได้นัวก็มาตำเอาเลยค่ะ
เอ๊ะ เราจะมาเปิดร้านกันดีไหม
ไม่ค่อยขี้งกเท่าไหร่วะ ขายชามาดีพีชนี่แหละ
ไม่ก็ชงชามาดีพีชให้เขาชิมไง เขาเป็นสาวเชฟ
ได้ ได้ โอเค
เอาไหม จองสักห้อง
จองจากห้อง
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะคะ
โอ้ย ลูกไผ่ก็ดีดี
ดีค่ะ
กินข้าวเช้าข้าวเที่ยง
อันเทอันนี้ให้พี่สักอันแหน่หนู นี่
แซ่บล่ะ
แซ่บหลาย
ให้คุณกี้ขึ้นไปนั่งพุ้นเด้อ
เออ กีสินั่งนี่ละ
ไม่มีเอาน้ำมาเลย ยกโต๊ะม้วนไปบ่
เออ ใครขึ้นได้ขึ้นเด้อ
ขึ้นเลย ผู้สาวหนุ่มๆ น่ะ
<laughs> ขาเหลือน้อยแล้ว อะไร ขาเหลือน้อยแล้ว
อ้าว ผู้สาวอยู่มีของเฮานี่แหละ นี่
วันนี้ผู้บริหารสามาดิพิษมารับประทานข้าวกับคุณกิ แล้วก็คุณนิวนะคะ แล้วก็ยายจำลองค่ะ
มา นะคะ น้องนิว
กินข้าวเที่ยง
นี่เราทานเลยนะ
อะไรนะ
มาดี้เย็น
มาดี้เย็น ไม่ใช่มาดี้พิษเหรอ
มาเอามาดี้พิษชงเย็น โดยร้าน
ช้อนอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่ง เอามาช้อนอีกหนึ่งอยู่ข้างล่าง มาเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวกับแกงหน่อไม้กับตำ
คุณกีนะไม่ใช่คนอีสานนะคะ เดิมทีเพิ่นเกิดมาจากอันประเทศจีนค่ะ
ควร
เพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าหน้าตาเพิ่นคือ
แกงหน่อไม้
ว่าเป็นตัวเดียวเลย
เพราะว่าเพิ่นอันเกิดมาจากประเทศจีน หน้าตาเพิ่นจีนเนาะ
จีนยังมาเนี่ย
จีนไปทางไหน
จีนเนี่ย แบ่งไปข้าวนะ
นั่งแบบเอียงๆ ก็ได้มั้งครับ
ได้
ข้าวนะแบ่งไป ข้าวนะแบ่งไป
มันแคบๆ <laughs> มันแคบหน่อย
จำกัดพื้นที่แล้วนะเนี่ย
ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระชับพื้นที่
กระชับพื้นที่
อยู่กันแบบอบอุ่น
นั่งเลย นั่งหันหลังไปทางนู้นก็ได้ค่ะ
เอียงเอียง
นะคะ กินข้าวเยอะพี่น้อง
มาค่ะ
ถ่ายสักคลิปหนึ่งได้ไหม ถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องนิว
เชิญค่ะ เชิญ เชิญ เชิญถ่ายได้ค่ะ
ถ่ายตอนไม่กินนะคะ เพราะว่ากินแล้วมันไม่ใส่แมส
ถ่ายคนทานถ่ายข้างกับข้าว
เดี๋ยวมารวมกัน เดี๋ยวจะหาว่ากินข้าวไม่ใส่แมสกันอีก
ตั้งได้ละบัดนี้กิน
เดี๋ยวเราสิดราม่า
บ่ต้องได้หรอกยาย กินข้าวก่อน
ต้องทายหรอกขนาด
เอาสิดราม่า
ขอเวลาส่วนตัวนิดนึง
เอาส่วนตัวก่อน หิวข้าวมากๆ ตอนนี้
ค่อยไม่ได้ถ่ายเอาคนเด้อ ค่อยถ่ายเอาอาหารได้
ถ่ายเอาเสียง
เมา ค่อยถ่ายเอาอาหาร
จ้า
เขาให้เบิ่ง
อ๋อ
แกงหน่อไม้
หวานบ่
อุ้ย เขาจะกินตำบักหุ่ง เขาบ่ได้กินของหวานได้ เจ้าคือเฮ็ดหวานแท้
น้ำตาลอันนั้น
แซ่บ
แซ่บ เชิญค่ะ คุณผู้บริหารค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
โอ้ย กินเต็มที่โลด
ช้อนไม่มีค่ะ มีแค่นี้แหละ
ส้มตำค่ะ
อ่ะ กินเลยค่ะ อ่ะ กิน กิน กิน
กุ๊กหนุ่มค่ะ
กินให้เขาเบิ่ง
กุ๊กหนุ่มหล่อทำแซ่บหลาย
สุดยอด
แซ่บมากค่ะ
เนี่ย แกงหน่อไม้
ฟักทองมัน
อร่อยเนาะ
พี่ชอบรสชาตินี้แหละ
เอ้า แล้วแกงหน่อไม้เจ้าบ่ชิมเบิ่งบ่
เดี๋ยว คือจะเลือกไอ้ที่ชอบก่อน ตำบักหุ่งมัก
ตำบักหุ่งปกปลา
เล่นใส่กับมะฮุ่ง
เจ้าบ่ย่านเนาะ ใส่มุกมาเม็ดเบลอแท้ว่ะ
มั่นใจ สวยมั่นใจ
มั่นใจค่ะ
ย่านยังล่ะ
ย่านโจร
เอ้ย
โจรสลัด สลัด สลัด
เราก็สลัด สลัด สลัดใส่มันคืนบ้างดิ
หายไปนี่
ไว้ ไม่ได้ทำมาแจก เอามาไปทำ
อร่อย อร่อย
บัดข้าวอัน
ไม่ยังเลย โทรศัพท์ก็ได้
โทรศัพท์ผู้บ่าว มีเวลารับเด้อ
เอาพ่อเด้
เอาเชียร์
เราเอาใส่ถุงมาให้เราบ่
ใช่ พ่อทาน เราบ่เอา เราบอกแล้ว
ว่าละแกงหน่อไม้เนาะ
หมอ เราบ่เอาได้
หมูหันละส่งคือ
เฮ้อ เราบ่เอา เราบอกว่า
หิวข้าวบ่ได้เนี่ย
เจ้าให้ค่อยเอาข้าวไปให้บ่ แกงหน่อไม้บ่ บ่เอา เขาไม่ได้เยอะว้า
เอาใส่เลย
นี่ก้อยซี้น ก้อยซี้นก็อย่าไปข้าวกินเด้อช่วงนี้
มันมีโรคใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ อันตราย
7 นาทีค่ะ อาหารเขาก็แจกอยู่เลย เขาแจกอาหารอยู่
ไป
เนาะ
แจกที่ไหน
เอ้า ตอนเย็นนี่
นี่ไง
ข้าวปุ้น
แล้วตอนนี้
ข้าวปุ้นคุณดัชนี
ต้นอ้อกับต้นกล้วยกำลังปฏิบัติการอยู่
โอ้โห ใส่หน้าไปเต็มๆ เลย
<laughs> ค่อยรอ
เปิดเสียงอยู่บ่
เปิดก็เป็นเพื่อเฮ้ย
เอาไรนะ ทั้งไลฟ์ทั้งคลิปบ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ช่องใช้หน้าเดี๋ยวจะ
แม่ควาย
อร่อย อร่อย
ข้าวเนี่ย
เผ็ดกำลังดี
อันไหน ส้มตำบอก
อร่อยเป็นเรื่องเป็นราว
ผักกันเนาะ เราเตรียมมา
แม่ ผมก็กินส้มตำ
ใส่ถังน้ำแข็งไว้ตำกิน
จะกินเผื่อค่ะ
เอาอะไรคะ ค่ะ
ตำเอาซับเอา
ส้มผักเสี้ยน ส้มตำ แกงหน่อไม้ กระติบข้าวเหนียวค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณดัชนีก็มากินข้าวด้วยค่ะ จักเพิ่นกินเป็นหรือกินบ่เป็นดอก
เป็นค่ะ แซ่บหลาย
แต่ว่ากินแล้วค่ะ ขอขอบคุณ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ยายหน่อยเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้กระดิ่งติ๊งตัง
ทำเองเหรอ
จ้า ฟ้าชี
มึงถ่ายเฮ็ด
ฟ้าชีของฉันขี้เมา พอไปกินเหล้าก็มาเมื่อคืนนี้
แม่นบอกเจ้าของกิน
แต่ว่าบ่ได้กินเพลงเขาเฮ้ยเนาะ
บอก
อุ้ย อันนี้ก็บ่ทันสมัย ขอบคุณค่ะ จบคลิปแค่นี้ เดี๋ยวรับประทาน